สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะ ก่อนที่จะมาเปิดคลิป random ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ขอแนะนำนิดนึงว่าแม่หมอมี ไอ จี นะคะที่ที่เปิดไว้สำหรับคนที่สนใจวัตถุมงคลหรือว่า ไปดูของไปดูสินค้าที่แม่หมอมีที่เคยลงไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศไกวชิงช้า องค์พระแม่ลักษมี ขนมไหว้เทพฮินดูหรืออื่นๆอีกมากมายสร้อยข้อมือหินมงคลอะไรเงี้ยไปดูได้เลยนะ ใน ไอ จี ที่ใช้ชื่อว่านิลินนะคะ แล้วก็ขีดล่าง N I L A N นะเนาะแล้วขีดล่าง Tarot T A R O T แปดแปด ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลย แต่ว่าดันมี underscore ขีดล่างกั้นระหว่างนิลินกับทาโร่นะเพื่อนนะ โอเคค่ะ แล้วแม่หมอจะแปะไว้ที่ในช่องชุมชนเนาะลิงก์ลิงก์ ไอ จี อ่ะเข้าไปดูช่องชุมชนของแม่หมอได้นะคะเพื่อนๆนะ คลิปล่าเอ่อรูปล่าสุดที่ลงไว้นะคะ ที่ใส่ชุดสีแดงมีมี <coughs> โอ้ย เสียงแม่หมอแย่แป๊บนะคะ ช่วงนี้แม่หมอใช้เสียงเยอะมากๆเลยนะ เลยต้องรับงานดูดวงส่วนตัวเนี่ย แบบไม่ไม่เต็มพิกัดเกินไปต่อวัน ซึ่งตอนนี้ถ้าใครจองคิวดูดวงส่วนตัวมาเนี่ย จะได้ดูประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ธันวานะคะ เพราะว่ารับดูจำกัด เพราะว่าเสียงเราเราก็ต้องถนอมเสียงเราไว้เนาะ จะได้มาอัดคลิป random ให้เพื่อนๆด้วย คราวนี้สำหรับคนที่อยาก สั่งซื้อสินค้านะคะ มีอีกช่องทางหนึ่งคือ ไลน์ นะคะ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็จองคิวเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี คือ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะเพื่อนนะ แต่สำหรับใครที่สนใจดูสินค้าก่อนแล้วค่อยมาสั่งกับแม่หมอเนี่ย ก็ต้องเข้าไปใน ไอ จี นะ นิลินขีดล่าง ทาโร่แปดแปด เป็นภาษาอังกฤษนะ โอเคนะคะ แล้วคราวนี้แนะนำสินค้านิดนึงว่า คือตอนนี้แม่หมอได้ได้เอ่อ rose quartz มาแล้วนะ เอ่อเป็น pendulum rose quartz สวยมาก แล้วก็ตัวที่แม่หมอใช้นะ อันเดียวกันเลยก็คือเป็นหิน aquamarine นะคะ เป็นหินแห่งสายน้ำและท้องทะเล ถ้าใครสนใจก็คือแม่หมอทำพิธี แล้วก็เตรียมจัดส่งได้นะ อ่า แม่หมอปล่อยอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ pendulum คู่นี้นะคะ แต่ชิ้นต่อชิ้นนะคะ อืม แล้วก็สร้อยอ่ะ สร้อยตัวเองก็ไปต้องไปหากันเอาเองเด้อนะ แม่หมอไม่ได้มีสร้อยไปให้นะจ๊ะ ทุกคน มีจำกัดนะ ตอนนี้จะจะทำออกมาแค่สามชิ้นอยู่นะ ยังไม่ได้ไม่ได้เอามาเพิ่มนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมา แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะคะ ฝากดูโฆษณาด้วยนะทุกคนนะ คราวนี้ อุ้ย ทำไมวันนี้หยิบไพ่สำหรับนี้มาล่ะ เออ แสดงว่าจะให้อ่านตรงนี้ คราวนี้เรามาเช็คพลังงานของเขาและพลังงานของคุณ วันนี้จะเป็นพลังงานของใครขอบารมีแห่งองค์พ่อพระพิฆเนศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแม่หมอ บอกกล่าวทีโอมศรีคเนสายะนะมหานะคะ มา องค์พ่ออยากจะบอกอะไรพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ คนที่คุณนึกถึง เอ๊ะ อันนี้เหรอ Page of Cups คนที่คุณนึกถึงจริงๆแล้วคนคนนี้มีจิตใจที่ยังยังยังแบบยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์ หรืออยากได้อยากขอโอกาสอยากคุยดีๆด้วยนะเนี่ย แต่ด้วยพลังงาน Page of Cups ยังไม่กล้าที่จะทำอะไร แต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกถึงความที่อยากอยากมีน้ำจิตน้ำใจหรือแสดงอยากจะอยากจะทำอะไรบางอย่างเดี๋ยวค่อยเปิดต่อไปนะ Page of Cups คือคนที่ชาวธาตุน้ำได้มีนกรกฎพิจิกได้รวมทั้งเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือไล่เลี่ยคุณก็ได้อะนะคะ แล้วตัวคุณตอนนี้เป็นยังไง Devil ทำไมช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณระวังนะแม่หมอมีความรู้สึกถึงพลังงานว่า คนคนนี้จะวนกลับมาในความสัมพันธ์สำหรับบางคนนะที่เป็นพลังงาน random ตรงกับแม่หมอจริงๆ ถ้าใครไม่ตรง คืออย่าเอาไปเหมารวมหมดนะ บอกแล้วนะ พลังงานมันเป็นพลังงานโดยรวมดูเป็นหมื่นเป็นแสนคนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาดูดวงส่วนตัวนะ ถึงจะมั่นใจได้อะนะคะ พลังงานของ random ในวันนี้ใครบางคนที่เคยนิ่งหายไปอ่ะเขาจะกลับมาจะกลับมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่คือได้กลับมาคุยหรือกลับมาทักทายหรือว่าเจอบางสำหรับบางคนอาจจะเจอตัวเป็นๆหรือ มีพลังงานบางอย่างที่ได้ได้กลับมาสานมาคุยนะ หรือเขาแต่คุณต้องระวังอย่างหนึ่ง Devil ขึ้นฝั่งคุณ เพราะว่าคนคนนี้จะอาจจะทำนิสัยเดิมกับเรา คือทำให้เรารู้สึกแบบ อึดอัดเอาออกจากหัวไม่ได้ ทรมานกับสิ่งที่เขาก็ทำ การที่วนกลับมาเนี่ย เขาก็จะทำให้เราดิ่งอีกครั้งหนึ่งต้องระวังนะ อันนี้แม่หมอขอเตือนเลยว่าถ้าเขากลับมาแล้วทำให้พวกคุณเป็นแบบ Devil โดนโดนโดนควบคุมหรือโดนทำให้อึดอัดใจอ่ะ พวกคุณต้องต้องตั้งสติ เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์แล้วใช่ไหมเรามีภูมิต้านทานแล้ว แล้วอย่าให้ใครที่เข้ามาแล้วมาดึงเกมหรือว่าถ้าเข้ามาด้วยความจริงใจโอเคให้โอกาสเนาะความรักให้ให้ถ้าถ้าแสดงความรักที่ดีอ่ะทำให้เรารู้สึก สบายใจอ่ะเราไปต่อแล้วคุยกับเขาได้นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าถลำลึกแล้วต้องมาลุ่มหลงเขา แล้วเขาก็ทำตัวออกห่างอีก หรือมาเพื่อดึงคุณไว้แล้วก็หายไปอีก หรือ คือคนคนนี้พลังงานมันจะเหมือนคนที่ไม่ชัดเจนทีนี้ที่ว่า ตัวเขาเองอาจจะเด็กกว่าหรือไม่มีความพร้อมเนาะในช่วง random random เก่าๆอ่ะที่เคยพูดไว้ คนคนนี้จะใช้วิธีการดึงดึงคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ แต่มันจะไม่ชัดเจนนะ เพราะ The Devil เกิดขึ้นหมายถึงว่า จะไม่มีวันเลยที่จะปล่อยให้คุณหายไปจากชีวิตเขานานๆ สมมุติว่าบางคนหายไปหนึ่งเดือนสามเดือนเลยก็แล้วแต่ คนคนนี้จะทำบางอย่างให้กระตุ้นให้คุณรู้สึกว่า เช็คเลเช็คเช็คความรู้สึกคุณว่ายังมีต่อเขาไหม และให้คุณไปกลับไปสนใจเขาหรือว่าทำทำบางอย่างที่ออกสื่อหรือว่า ทำให้คุณรู้สึกแบบนึกถึงวันเก่าๆที่มีเขาหรืออะไรบางอย่างเนี่ยคุณต้องต้องระวังนิดนึงนะ เมื่อคุณเข้าไปแล้วคุณจะกลายเป็น Devil คือเขาจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดอีกรอบหนึ่ง ซึ่งพลังงานนั้น เขาจะทำอะไรอีกอะขอดูหน่อยค่ะอ๋อพลังงานเขาแบบ สับแล้วแบบทำไมวันนี้รู้สึกอุ้ย <laughs> พลังงานเขาเละเทะมากเลย แก <laughs> เป็นอะไรมากวะเนี่ย เขาจะกลับมานะดูเวิลเขาจะทำตัวเหมือนแบบว่า คนคนนี้ จริงๆแล้วเขาพยายามไปใช้ชีวิต เป็นรักทางไกลได้เนอะ The World ต่างชาติต่างศาสนาหรือแม้แต่คนไทยในต่างแดน ถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวดูแบบมีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตัวเองสันโดษนะคนนี้ คือตัวพลังงานเขาแล้วก็เหมือนกับโฟกัสที่ตัวเองแล้วเหมือนก็จะพยายามปล่อยคุณอะจะปล่อยมือคุณอะแต่พลังงานมันเหมือนกลับมายังไงไม่รู้แม่หมอรู้สึกว่าการที่เขาสื่อออกมาเขาอาจจะมีการสื่อสารมาทางโซเชียลลงสตอรี่เอ่ยลงอะไรเอ่ยทำให้คุณเห็นเขา เห็นเขาอยู่ได้หรือว่าหรือว่าส่งเรื่องราวบางอย่างทำให้คุณนึกถึงวันเก่าๆได้นะคุณก็ต้องระวังเห็นปะ คนคนนี้ สี่ถ้วยคุณระวังอีกครั้งเลยนะที่เขาจะมาดึงมายื้อคุณไว้เพราะอะไรเพราะตัวเขาไม่พร้อมแต่ปล่อยการปล่อยคุณไปก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขา เขาไม่อยากให้คุณไปใจลึกๆของเขาคือเขายังส่องอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้ส่องตลอดนะสำหรับพลังงานเนี้ยแต่ว่า มันมีพลังงานของการที่มีเวลาไม่ตรงกันนะคุณน่าจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะอยู่คนละประเทศได้นะหรือการทำงานที่หรือถ้าเขาเป็นคนไทยนี่แหละแต่คนละจังหวัดอะเวลาเวลาทำงานหรืออะไรเงี้ยมันจะคุยกันยากหรือว่าเออมันมีเรื่องของเวลาเข้ามานะแล้วก็ คนคนนี้จะทำจะดึงคุณกลับมาในความสัมพันธ์ของเขาให้ได้ไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตามนะจะเป็นแต่ตัวเขาเองจะไม่เหมือนจะไม่ทำอะไรอ่ะไม่ได้ทักทายเข้ามาแบบตัวเป็นแต่จะดึงพลังงานของคุณให้รู้สึกลุ่มหลงหรือว่า รู้สึกเอ๊ะแปลกๆประหลาดเนี่ยกลับไปหาเขาอีกซึ่งมันเป็นแม่หมอไม่แน่ใจว่ามันมันจะ เขาจะทำในรูปแบบไหนอะแต่เป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกวนกลับไปวนลูปกลับไปเหมือนปล่อยมือเขาไม่ได้แต่เขาก็จะไม่ชัดเจนกับคุณคือไม่ปล่อยคุณนะยังมีความรู้สึกให้คุณนะ Page of Cups เนี่ยไม่ปล่อยคุณ ไปจากชีวิตดึงเอาไว้กระตุกไว้แป๊บนึงแล้วตัวเองก็หายไปอีกก็ได้หรือคือยังไงก็ได้คือเขาไม่พร้อมเขาจะไปทำเรื่องราวไปทำงานไปไปไปดูแลส่วนตัวของเขานั่นแหละแต่เขายังอยากมีคุณแต่เขาจะทำลักษณะที่ว่า ไม่ให้ไม่ให้เสียฟอร์มตัวเองอะเออนั่นแหละถ้าใครโดนแบบไหนก็มาบอกกันบ้างเด้อนะคะ <laughs> โอเคมาแล้วเขาเป็นยังไงต่อตอนนี้พลังงานเขาแบบอะไรก็ไม่รู้สามเหรียญ แม่หมอรู้สึกว่าเขาจะทำเห็นไหมเขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อกระตุ้นความสนใจจากคุณแต่ว่าจะจะทักไหมให้คุณเป็นฝ่ายทักแสบนะคนของคุณนะเป็นเด็กแสบนะเป็นคนแสบเลยแหละแต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นทำไมเขาถึงอยากกระตุ้นคุณกลับรู้ป่ะ เพราะเขาเห็นคุณ ไปโฟกัสเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเอง ความการเงินของตัวเองหรืออะไรก็ตามแล้วคุณดูไม่ได้โฟกัสที่เขาแล้วอ่ะคุณหันหลังตั้งหน้าตั้งตา สร้างฐานะสร้างสร้างตัวตนหรือสร้างความสุข พยายามทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความคลั่งไคล้ในรูปแบบอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเขาเลย เขาทนไม่ได้ ทนไม่ได้ละว่าคุณจะไม่จะไม่สนใจเขาแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นเพราะนั้นจริงๆแล้วพลังงาน Devil กับสี่ถ้วยมันคือพลังงานของเขานี่แหละแต่เขาจะทำพยายามพยายามทำให้คุณเป็นอย่างเขาให้ได้จะต้องเธอจะต้องคิดถึงฉันเหมือนฉันที่คิดถึงเธอนะเธอจะปล่อยมือฉันไม่ได้นะเธอจะต้องมีฉันอยู่ในใจเสมอนี่แหละคือความคิดของเขา แต่เขาคิด มันมันคิดเข้ามาไงแต่ว่าไม่ยังไม่ทำอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่จะทำด้วยความที่แบบวางแผนเข้าใจปะทำให้คุณรู้สึกว่ายังมีเขาอยู่วนเวียนอยู่พลังงานเขายังอยู่รอบตัวคุณนะเขายังไม่ได้หายไปไหน แต่เขาจะฟอร์มเยอะจะไม่ทักมาแบบตัวเป็นๆสำหรับพลังงานเนี้ย ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะทักมาได้ แต่อีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือทำบางอย่างให้คุณเป็นฝ่าย ตามเขากลับ โอเคนะเพื่อน เขาเห็นคุณไปโฟกัสด้วยตัวเอง แล้วเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ได้ที่คุณมีความสุขและความเจริญก้าวหน้าหรืออะไรบางอย่าง คนคนนี้พอเห็นคุณมีความสุขแล้วเขาจะรู้สึกแบบ เธอมีความสุขในขณะที่ฉันแบบ ไม่มีฉันได้อยู่ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกแบบจะดึงอะพลังงานของการอยากคุยนะ อยากคุย อยากติดต่อสื่อสารแต่ไม่พูดตรงๆ คือปากกับใจไม่ตรงกัน และการกระทำออกมาทำให้รู้สึกแบบ โอ้ my god แบบนะ จะแบบ จะเหนื่อยอะ <laughs> คุณน่ะจะเหนื่อยนะ <laughs> เพราะนั้นคุณต้องระวังนะ แล้วพลังงานของคุณจะเป็นไง โอ้โห เขาจะดึงคุณให้กลับไปสนใจเขา Two of Cups เห็นปะ คือคุณไปโฟกัสงานแล้ว คุณไปโฟกัสสิ่งอื่นๆแล้ว แต่เขาอะจริงๆแล้วคนคนนี้มีใจให้กับคุณ ยังมีถ้วย ยังมีเหรียญ ยังมีทุกสิ่งทุกอย่าง ความรู้สึกของเขาก็คือชอบคุณนั่นแหละบอกเลย แต่ที่ผ่านมาอาจจะแสดงตัวตนที่แบบไม่สนใจคุณเลย หรือว่าทำให้รู้สึกว่าคุณแค่แค่เป็นคนหนึ่งที่ที่มีที่มาอยู่ในชีวิตเขาเท่านั้นเอง ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้สนใจ แต่ใจลึกๆของเขาอะ Two of Cups อะฝั่งคุณเปิดมันต้องเป็นของเขานะ อืม เขารู้สึกว่าเขาจะทำให้คุณน่ะกลับมาสนใจเขาอีกครั้ง ยังไงเธอต้องมีฉัน เธอจะไปสนใจสิ่งอื่นแทนฉันไม่ได้ ไม่ว่าคนไม่ว่าสามเหรียญเนี่ย คือที่เธอไปสนใจจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความสามารถ เรื่องพัฒนาตัวเองอะไรก็แล้วแต่ หรือการไปพูดคุยกับคนใหม่ๆ มันทนไม่ได้ เขาทนไม่ได้ เขารู้สึกว่าเขาทนไม่ได้ เขาจะต้องทำบางอย่างละที่จะดึงคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ เห็นปะ The Death ขึ้นฝั่งเขา มันจะจบแบบนี้หรอ มันจะจบอย่างนี้จริงๆใช่ไหม แล้วเขาเป็นคนฝั่ง The Death ขึ้นฝั่งเขา ซึ่งเขาเป็นคนเลือกจบเอง ไม่ใช่คุณด้วยนะ พลังงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะเป็นฝั่งเขาที่ที่เลือกที่จะตัดสินใจไม่ไม่ไปต่อความสัมพันธ์ ก็คือจะพยายามคิดว่าตัวเองอยู่ได้ โดยที่ไม่มีคุณ Death แต่ว่าคุณเป็น The Death ที่ไม่เศร้าหมองไง คุณเป็น The Death ที่สดใสและมีความสุข แต่เขาเลือกที่จะปล่อย The Death ที่เป็นท้องฟ้า ทุ่งหญ้าที่สดใสแล้วนำแบบความบริบูรณ์เนี่ยทิ้งไปอย่างเงี้ย เขาเลือกเลือกทิ้งความสดใสไป อันนั้นคือเขาตัดสินใจไง คนคนนี้นะ อาจจะลงรูปวิวทิวทัศน์ในสตอรี่ แล้วก็ลงลงแคปชั่นเหงาๆหรืออะไรของเขา เพลงบทเพลงเหงาๆอะไรของเขา ทุ่งหญ้าวิว แต่ไม่ลงตัวเองนะ ท้องฟ้า คุณสังเกตเถอะ มันหมายถึงคุณ ถ้าเขาลง ถ้าใครก็ตามที่ลงสตอรี่อย่างเงี้ย แล้วมีเพลงบางอย่างที่สื่อก็คือจะหมายถึงคุณ แต่ตัวคุณน่ะ คุณบอกว่า โอเคจ้า ปกติคุณจะโดน โดนเขาผลักลงหลุมดำเนาะ เพราะเขาเป็นฝ่ายเทเราใช่ปะ Eight of Swords แปดดาบ คุณบอกโอเคจ้า ที่ผ่านมาฉันเคยเป็นอย่างนี้เลยนะ ฉันโดนเธอผลักลงไปในหลุมดำ ให้ฉันลุ่มหลงเธอและไม่มีสถานะ ให้ฉันรู้สึกโหยหาแต่ตัวเธอ ฉันทรมานมากนะ ที่ผ่านมากว่าฉันจะหลุดออกจากหลุมดำนี่ใช้เวลานาน แล้วเธอจะทำวางแผนซ้ำๆอีกเหรอ คุณดิวกับพวกนาร์กปะเนี่ย เออนะ แล้วก็คุณบอกว่าตอนนี้ฉันเป็นแปดดาบกลับหัว ฉันปลดล็อกให้ใจตัวเองแล้วจ้า ฉันสามารถที่จะมีหรือไม่มีเธอก็ได้ ถามว่าความรู้สึกของพวกคุณยังมีอยู่ไหม ความรู้สึกชอบ ความรู้สึกลุ่มหลงหรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่าจะหายกันไปได้ง่ายๆเนอะ กี่เดือนอะไรเงี้ย ถ้าคนที่คนที่มีความผูกพันกันลักษณะเจ็ดปีแปดปีเงี้ย มันยิ่งยากใช่ป่ะ แต่ตัวคุณบอกว่า โอเค ฉันมีภูมิต้านทาน ฉันมีวัคซีน ฉันจะไม่คงไม่ผลักตัวเองเข้าไปในหลุมดำ หรือให้เธอผลักฉันไปแบบเข้าไปจมอยู่กับสิ่งที่แบบทรมานอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นแสงสว่างให้ตัวฉันเองแล้ว ต่อถึงจะจบ แต่ฉันก็เป็นความสุขของตัวฉันเองได้แล้ว คุณบอกเลย แล้วก็คุณบอกว่าถึงเธอจะทำอะไรฉันน่ะ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะฉันมีประสบการณ์การเรียนรู้ ความเจ็บปวดนั้นน่ะ มันจะไม่สามารถทำแบบเดิมซ้ำๆกับฉันได้ มันอาจจะมีการเว่นเว้อ สองสามวันอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณจะเยียวยาตัวเองได้ไวขึ้น แม่หมอบอกเลยว่าคุณจะรู้ว่าโอเค ถ้าคนคนนี้ยังกลับมาเป็นรูปแบบเดิมไม่เคยเปลี่ยน คุณก็จะไม่เหมือนว่าคุณก็จะไม่ไปต่อนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย คนคนนี้นะ King of Wands ตัวตนของเขาอะ คือเขาจะพยายามทำอะไรบางอย่างให้ให้เห็นว่าเขายังอยู่อะ คนคนนี้แบบเหมือนคนที่แบบพลังงานเหมือนพวกนาร์กพวกที่แบบมันน่ามั่นใจตัวเองอะ พวกที่ที่เคยมั่นใจ แล้วก็แบบคิดว่าตัว คือเขาเป็นคนมีเสน่ห์แหละ ช่วงหนึ่งที่คุณเป็นลุ่มหลงเขาอะ เขา เขาเหมือนกับคนที่หลงตัวเองไงไม่รู้ <laughs> แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นอะนะ แต่ตอนนี้คุณบอกว่า โฮ้ย ถ้าเธอกลับมา Page of Swords คุณมองเขาแบบ เธอกลับมานี่คือความ ความ ความหายนะของฉันเลยนะเนี่ย <laughs> อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย เธอจะกลับมาเหรอ คิด ฉันต้องคิดดีๆก่อนนะ ว่าถ้าเธอกลับมาเนี่ย แล้วเธอทำให้ฉันรู้สึกแย่อีกอะ ฉัน ฉันคง ฉันคงต้องคิดดีๆ แล้วฉันไม่ไหวนะจ๊ะ ก็คือแบบว่า คุณถอยได้คุณถอยอะ แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะ คุณอาจจะแบบรู้สึกกลับไปคลั่งรักเขา หรือว่ามีความรู้สึกเก่าๆวนกลับมาสักพักหนึ่ง อ่า วันสองวันสามวันอะไรเงี้ย แต่คุณจะเยียวยามันสำเร็จ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะไม่เอาตัวเองไปขังอยู่ในกรงที่เคยเป็น แล้วส่วนตัวเขาอะณเวลาเนี้ยวันที่คุณหายไป คือคุณไม่คลั่งรักเขาละ คุณปล่อยมือใช่ไหม คุณไปโฟกัสเรื่องอื่น ตอนนั้นน่ะ ในแม่หมอขอย้อนนิดนึง สมัยก่อนคุณน่าจะมองเขาแบบดีมาก หรือว่าชีวิตเขาน่าจะมีคนเข้าหาเยอะ หรือคือจริงๆแล้วตัวคุณน่ะดูดีนะ แม่หมอว่า แต่ว่าคุณไปให้คุณค่าเขาเกินความเป็นจริงไปนิดนึงนะ ซึ่งตอนนี้คุณพอคุณหยุดละ เขาเป็น The Hermit ละ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาโดดเดี่ยว แล้วคนคนนี้น่าจะเป็น introvert ได้ด้วยนะ คือไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ว่าเป็นคนสองบุคลิกได้ภายนอกดูพาวดูมั่นใจในตัวเอง แต่ใจลึกๆเขาเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองที่เราเห็นนะ ภายในของเขาคือค่อนข้าง มีโลกส่วนตัวสูงและสมถะ แล้วก็ไม่ค่อยได้อยากคุยกับใครหรอก แต่ภายนอกที่แสดงออกมาเหมือนคนที่จะต้อง มันเหมือนเป็นคนสองบุคลิกกับคุณ บางทีดึงให้คนมาสนใจ บางทีก็อยากอยู่ส่วนตัว แต่พลังงานปัจจุบันเนี้ย เขาจะเป็นคนที่แบบอยู่กับตัวเอง ไม่ค่อยมีใครสนใจเขาเหมือนก่อน โดย โดยเฉพาะคุณอ่ะ คุณก็จะไม่ได้มาแบบ มาตามเขาอะไรเหมือนเดิมละ เขาจะเริ่มรู้สึกเหงาเหงา เขารู้สึกเหงาเหงาแล้วเขารู้สึกว่าแม่หมอไม่ดูพลังงานคุณละ เขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณกลับมาแปดถ้วย เขาอยากให้คุณเดินกลับมาเอง มาง้อเขามาตามเขาเอง โดยที่เขาแบบ ไม่อยากจะเป็นฝ่ายทักอะไม่อยากลดอีโก้อะอืมแปดถ้วย ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นคนเลือกที่จะเงียบด้วยนะ พลังงานคนคนนี้เนี่ยน่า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 ดุอะน่าน่า น่าเขาเรียกอะไรวะน่าสักน่า น่า หน้าไม่เลียวฟาดเหรอ หรืออะไร ไม่รู้อะแม่หมอพูดไม่ถูก <laughs> แต่พลังงานคือเหมือนกับว่า เขาเป็นฝ่ายที่จะเงียบ เป็นฝ่ายเงียบไปจากคุณเอง แล้วพอคุณเงียบเลือกที่จะเงียบบ้างไม่สนใจเขา คนคนนี้รู้สึกว่าทำไมคุณไม่เหมือนเดิม ตลกไหมทั้งๆที่ตัวเองเป็นฝ่ายที่เดินไปแล้วคิดว่าจะ move จากคุณได้ตั้งแต่ The Death อะ Death ขึ้นใช่ป่ะ เออ อยากจบกับคุณ แต่พอคุณเงียบบ้าง รู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม คุณไปโฟกัสสิ่งอื่น เขาทรมานเห็นปะเขาทรมานกับสิ่งที่คุณเงียบหายไป แล้วก็เริ่มดราม่าละ เริ่มสร้างอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ จะต้องมีเขาอยู่อ่ะ คุณระวังหน่อยนะ แล้วคนคนนี้บางคนบล็อกคุณด้วย บล็อกแล้วไม่ปลดบล็อก แต่อยากให้คุณกลับมา อันนี้เป็นพลังงานที่อะไรก่อนเนาะ ตลกไหมพวกคุณเข้าใจที่แม่หมอสื่อใช่ปะทำเอง สร้างเอง ไม่บล็อก ไม่ปลดบล็อกด้วยนะสำหรับบางคนอะแต่จะแต่ต้องการให้กลับมาเอง ให้เรากลับมาเอง อย่างเงี้ย มันได้ด้วยเหรอ แต่จริงๆอะตัวเขาเองอะตอนนี้เป็น The Wheel ที่เป็นแบบทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นอะถ้าเขาทำตั้งใจทำให้คุณเจ็บปวดอะตัวเขาเองไม่แพ้กันนะ ไฟลนอยู่ ถ้าเขาตั้งใจทำให้คุณว้าวุ่นหัวใจอะพลังงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Devil หรือความอึดอัดใจทรมานใจอะจะถูกส่งกลับที่เขา เขาจะไม่ได้มีความสุข ถ้าคุณรู้สึกร้อนรุ่มรู้สึกทรมานอะให้รู้ไว้เลยว่าพลังงานครึ่งหนึ่งเป็นของเขา เห็นปะเฮ้ย กิ้ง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 เทวดาหิ้วปีก เขาแย่นะ สภาพของเขาแย่คือเขาเป็นคนเลือกตัดสินใจทำบางอย่าง แต่ตัวเขาเองกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีความสุขซะเอง กับสิ่งที่ตัวเองเลือกเดินออกมาหรือเลือกกระทำเขาทำคุณไว้ คนคนนี้อาจจะรู้สึกสำนึกผิดเลยแหละ แต่สำนึกผิดแล้วไม่มีไม่ไม่กล้า บางคนนะสำหรับพลังงานบางคนที่ไม่กล้าที่จะวนกลับมาหาคุณ เพราะว่าตัวเองทำเรื่องราวไว้เยอะ รู้ตัวว่าทำผิด แต่ไม่รู้จะไม่ขอโทษไม่อยากขอโทษ เพราะว่ามีหน้ากากหรือว่าอีโก้บังอยู่ ทรมานใจกับสิ่งที่ตัวเองทำเห็นปะอุ้ยคุณเขาว่าถ้าคุณรู้สึกเหงาเหงาเจ็บปวดจี๊ดๆหัวใจหรือเครียดเนี่ยพลังงานฝั่งเขาเลยนะ เขารู้สึกเครียดมากเพราะเขาเคยทำให้คุณเครียด คุณเคยนอนไม่หลับคุณเคยเว่นเวอร์ทรมานใจกับเขาเนี่ย จมปักอยู่กว่าจะหลุดพ้นออกมาได้อะตอนนี้พลังงานทั้งหลายอะย้อนไปที่เขาแล้วนะ เขาทุกข์นะคุณเขาทุกข์เขารู้สึกว่าเขาทำสิ่งอะไรไปเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ถ้าคุณเคยร้องขอต่อเทพ เทวดาประจำตัวคุณน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขาได้ตื่นรู้ เขารับกำลังรับผลกับสิ่งที่เขาทำ ถ้าการวนกลับมาของเขามันเป็นเรื่องยากให้คุณรู้ไว้เถอะว่ามันอาจจะต้องเป็นเวลาที่เขาจะต้องไปชดใช้บางอย่างที่เขาเคยทำไว้กับคุณก่อน เพราะไฮโรแฟนเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนั้นเขาน่าจะทำเรื่องราวดราม่าอะไรบางอย่าง หรือว่า ดึงความสัมพันธ์นี้ มีมากกว่าหนึ่งคน แล้วเขาช่วงนี้คุณอาจจะฝันถึงเขา เขาอาจจะฝันถึงคุณเยอะนะ เห็นปะเขาเคยทำให้คุณเครียดกับเขา Knight of Pentacles แต่ตอนนี้เขากำลังจะทำแบบเดิม คืออยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าปล่อยมือจากเขาไม่ได้ คุณจะต้องพลังงานเขาจะต้องเกาะอยู่ตรงนี้เลย เขารู้สึกว่าคุณจะต้อง เขาจะไม่ให้คุณปล่อยมือจากเขาอะเขาจะส่งสารพลังอะไรมาก็แล้วแต่ คุณก็ต้องระวัง เพราะเขายังรู้สึกรักคุณแล้วเขาจะกลับมา ถ้าคลิปตัดไปนี่คือจบเลยนะคะเพื่อน แม่หมอไม่ต่อนะ The Lover เขามารู้ตัวแล้วว่าเขายังรักคุณ คุณดิวกับคนทางไกลได้นะ The Chariot นะคะ คนที่ความคิดเห็นต่างกับคุณ คนที่ชอบทะเลาะกับคุณนั่นแหละ เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แน่นอน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปหน้านะ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องยาก ถ้าเขาจะกลับมาต้องใช้เวลา เพราะว่าเขาสร้างวีรกรรมไว้เยอะ เขารู้สึกว่าการมาเจอคุณมันเป็นเรื่องยากแล้วตอนนี้ มันจะต้องลดอีโก้ของเขาให้ได้ก่อน โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคะเพื่อน อย่าลืมมา add ไอจีแม่หมอนะ นิลิน